สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับครัวระยำ EP 3 นะครับ ขอเสียงหน่อยแล้ว วันนี้นะครับผมเราได้วัตถุดิบพิเศษนะครับผมจากทะเลน้ำลึกนะครับล้อเล่นนะครับผมเป็น หอยหลอดนะครับนี่มี10กล่องครับผมชู10กล่องเลย ครับผมอยู่ที่ เขาเรียกสถานที่ท่องเที่ยวนี่นะครับผมดอนหอยหลอดนะครับ อยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมเป็นที่ตั้งของกรมหลวงชุมพรด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้ววัตถุดิบเสริมของเราคือ ขนมปังแถวนะครับผมของปังฮอตเบเกอรี่นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ยิ่งกว่าคอนโดอีกครับ ความสูง ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการทำอาหารนะครับผม ผมขอเชิญเชฟผู้มีประสบการณ์มานานกว่า 100 ปีนะครับผม ขอเชิญเชฟหมูนะครับแต่ เชิญฝั่งนี้ครับ เชิญเลย
สวัสดีครับผม Chef หมูนะวันนี้เราจะมาทำเมนู
ครับผม
พิซซ่าหน้าหอยหลอดนะครับ
ครับผม
วัตถุดิบก็จะมีหอยหลอดกระเทียม พริกหยวก สับปะรดชีสซอสมะเขือเทศซอสพริกแล้วก็น้ำตาลนะครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็จะมีขนมปังด้วยนะครับของแบรนด์ฮอต
มา ทำไมเชฟกินอะไรมาผิวขาวจังเลยครับผม
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับ
ขนมปังกินหอมมา
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาตัดขอบออกก่อน
ครับผม แต่ขอบทำไมครับผม
ตัดขอบเพื่อแบบขอบขนมปังมันจะแข็งใช่ไหมครับแล้วก็อยากได้ที่เนื้อนุ่มๆแต่ว่าปังฮอตเราก็นุ่มอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วต้องใช้ยี่ห้อนี้ด้วยนะครับขนมปัง
อ
ถึงจะนุ่มคู่
ืม สวยมาก
ตัดประมาณ6 ถึง 7แผ่นนะครับ
อ๋อครับผมเพื่อที่เราจะเอามาทำเป็นแผ่นแป้งใช่ไหมครับผม
ใช่เอาจะใช่จะเอามาเรียงเป็นกลมๆครับพี่เก่ง
อ๋อ อืม โอเคครับ
จากนั้นเราก็จะเอามาเรียงนะครับ
อ๋อเรียงเป็นวงกลมใช่ไหมครับ
เรียงเป็นวงกลมครับ
อ๋อ เรียงเป็นวงกลม แล้วก็ ปิดตรงกลางเพื่อไม่ให้มันมีไหลลงไปใช่ไหม
ใช่ไม่ให้มีรูใช่ครับเพื่อไม่ให้ไส้เราไหล
โอเคฮะโอ้ดูหน้าตาเชฟ
จากนั้นนะครับเราก็จะมาคลึงแป้งเพื่อให้แบบ มันแน่น
เป็นแผ่นๆเดียวกัน
เป็นแผ่นเดียวกันใช่ครับ
เหมือนสมานใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
จากนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพักแป้งนี้ไว้ก่อน
ครับผม โอเค เมื่อกี้ครึ่งแผ่นไปเรียบร้อยแล้วครับผมและตอนนี้เราทำอะไรต่อครับ
ใช่ใช่ครับ จะมาทำซอสนะครับพี่เก่งซอสราดบนหน้าขนมปังใช่
ครับผม อ๋อ
ขั้นตอนแรกนะครับจะมีซอสมะเขือเทศนะครับ
หอมมากเลยครับผมต่อไปเอาอะไรอีกครับผมเดี๋ยวผมหยิบให้
ใช่แล้วก็ซอสพริกครับ
ซอสพริกนะครับ
ซอสพริก
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็กระเทียมครับ
กระเทียม นี่ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็อะไรอีกครับ
กระเทียม
ไปแล้วก็อ๋อ
แค่นี้นะครับ
อืม กลิ่นหอมมากเลยนะครับเชฟ
ใช่ครับจากนั้นขอน้ำตาลทรายหน่อยครับพี่เก่ง
น้ำตาลทรายหน่อยนะครับนี่ครับ
ใช่ครับ
อืม ผมไม่ชอบหวานนะผมชอบเค็มๆหน่อย
ได้
ๆโอเคครับผม โอเคครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
ผัดให้มันสุกเอ้ยผัดให้มันเดือดนะครับจากนั้นก็
ครับผม
ผัดสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ให้ส่วนผสมมันเข้ากันให้มันเดือดนะครับ
ครับผม
จากนั้นเราก็ปิดไฟ
ครับ
พักไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
จากนั้นเราก็จะเอาแป้งที่พักไว้
อ๋อแป้งที่ทำแล้วพักไว้
ใช่
โอเค
เราจะนำเรียงมาใส่จานแล้วนะครับ
อ๋อ
จากนั้นเราก็จะมา
ทาหน้าใช่ไหมครับ
ทาหน้าใช่ครับ
อืม พูดถึงอันนี้มันก็สามารถทำไปเป็น ทำกินเองที่บ้านได้มันง่ายๆเหมือนกันนะครับผมเพียงแค่มีปังฮอทแบบปังฮอทแถวเนี่ยครับผม
ได้ครับง่ายๆใช่ครับ
เพราะว่าวัตถุดิบมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเพราะว่าซอสก็มีทุกบ้านอยู่แล้วพวกเครื่องครัวอะไรพวกนี้ก็มีที่บ้านอยู่แล้ว อืม สมมติทำเองที่บ้านเนี้ยเราก็เดี๋ยวเราขึ้นสูตรไว้ให้เขาก็ได้นะครับผมขึ้นสูตรไว้ในวิดีโอนะครับ
ใช่ครับ
ขั้นตอนการทำ
จากนั้นเราทาเสร็จแล้วนะครับจะได้ออกมาประมาณนี้
ครับผม อืม
แล้วเราก็จะมาใส่หอยหลอดนะครับ
ก็ อ๋อ โอ้พูดแล้วหิวเลยอะฮะ
ใช่ครับ เราจะทำหอยแน่นๆครับเพราะว่าเราทำกินกันเอง
นะ
จากนั้นเราก็จะใส่ พริกอะไรครับพี่เก่งอันนี้
อันนี้เรียกพริกหยวกนะฮะไม่ใช่พริกชี้ฟ้านะครับ
ใช่ครับ สีเขียวเพื่อเพิ่มสีสันนะครับ
อืม
จากนั้นก็จะอาจจะมีสับปะรดนะครับ
นี่พายแอปเปิล อ๋อ เป็นไงล่ะ
เพื่อเพิ่มสีสัน
เขาบอกผู้ชายกินเยอะๆดีนะครับผม
เพื่ออะไรครับ
มันดีต่อสุขภาพครับผม อันนี้
จากนั้นเราก็อันนี้หน้าสีใช่ไหมครับเราก็จะโปะอีกรอบหนึ่งเพื่อให้
อ๋อโปะใช่ไหมครับ อ๋อ
สีทั่ว
อ๋อ เหมือนให้ซอสมันซึมเข้าไปในพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ จะได้แบบเนื้อหอยจะได้มีรสชาติมากขึ้น
อ๋อ อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเนื้อหอยเนี่ยเราลวกมาแล้วนะครับผม
ใช่ครับเนื้อหอยเดี๋ยวจะลวกมาแล้วก่อน
ใช่แล้วถ้าสมมติว่าเราเอาเนื้อหอยลวกเสร็จปุ๊บแล้วเราไปปรุงรสมาก่อนอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็ได้ครับเพื่อเพิ่มรสชาติ
อ๋อ อ๋อ พิซซ่าที่เอามานี่อร่อยเพราะขนมปังนะครับผม
ใช่ครับจากนั้นก็จะเป็นชีสนะครับผมจะใช้ชีสแท่ง
นะ
แล้วก็นำมาหั่นมานะครับ
อ๋อแล้วก็โรยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโรย
ใครมีชีสยืดก็ใส่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับมอสซาเรลล่าชีสก็ใส่ได้
อืม สักพักคนดูรายการนี้ไม่ซื้อแล้วครับขนมปังซื้อ Chef หมูไปทำเองที่บ้าน
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปอบนะครับ
ครับผม
จากนั้นนะครับแล้วที่เราทำเสร็จแล้ว
นี่
จะนำพิซซ่านะครับหน้าหอยหลอดไปอบไฟ170องศาประมาณ10นาทีนะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันอบเสร็จแล้วจะเป็นเช่นไร
อย่างใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้มีไมโครเวฟก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้เหมือนกัน
โอเคครับผมตอนนี้นะฮะ พิซซ่าเราก็ใกล้ได้แล้วนะครับผมตอนนี้
ใช่
ระหว่างนี้นะฮะระหว่างรอนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กับสินค้านะครับผมปังฮอตเบเกอรี่นะครับผม สินค้าเรานะครับผมมีจัดจำหน่ายนะครับอยู่ที่จิฟฟี่ที่อยู่ในปั๊มปตทนะครับผมทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผมแล้วภายในสาขานะครับจะมีปังฮอตด้วยแล้วก็มีบราวนี่กรอบที่เป็นกระปุกนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่แวะเข้าปั๊มน้ำมันปตทที่มีจิฟฟี่นะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อปังฮอตที่มีอยู่ในจิฟฟี่ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ถึงเวลา10นาทีแล้วนะครับเราจะมาดูกัน
ครับผม นั่น ตึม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 ตึ
น่ากินไหมครับพี่เก่งพิซซ่าเรา
ม โอ้ยน่ากินมากครับผม
เสร็จแล้วนะครับเมนูพิซซ่าหน้าหอยหลอดของเรานะครับ
นี่
หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ น่ากินไหมครับพี่เก่ง
น่ากินมากเลยฮะ
ครับ
น้ำลายไหลไม่ไหว กลิ่นหอมมากเลยครับผมกลิ่นหอมชีส
ใช่ครับเราจะมาลองมาชิมกันนะครับตอนนี้
โทษนะครับผมทุเรศหน่อยนะฮะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่เก่ง
โอเคนะฮะ ถือว่าสุดยอดมากถือว่าเมนูเนี้ย สุดยอดครับแล้วก็หอยหลอดเนี่ยไม่คาวด้วยแล้วก็แบบ
มีขนมปัง
มีขนมปังมีชีส ถือว่าทำออกมาดีเลยครับมีซอสด้วย
ใช่ครับ
เชฟลองชิมเลยครับผม
ใช่เดี๋ยวจะมาลองชิมหน่อยนะครับ
ขออนุญาตนะฮะ อาทิตย์นี้นะฮะ เป็นแบบ อาทิตย์นี้เราจะเป็นเน้น อาหารยุโรปหน่อยละกันเป็นพิซซ่านะครับผม
ใช่ครับ
โดยที่ mix กับ ขนมปังนะครับปังฮอทนะครับผมโดยที่ mix แล้วก็ mix กับ หอยหลอดที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับผมคลิปนี้ส่วนสัปดาห์นี้
หอยหลอด
EP นี้นะครับผม เราสองคนผมกับ Chef หมูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ
เราพบกันใหม่ EP หน้านะครับ อย่าลืมนะครับผม Subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ที่ช่องเราด้วยนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ บ๊ายบาย